สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้ายสาระมาแล้วนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้ก็ ชึบนะครับมาชมเหรียญที่เป็นเรียกว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะครับของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับนั่นก็คือเหรียญ พระมงคลเทพมุนีนะครับหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับรุ่น ที่ระลึก การถวายภัตตาหารนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกกับให้แจกผู้ที่ไปร่วมบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรที่วัดปากน้ำนั่นแหละจะสร้างปี อ่าสองห้าศูนย์หนึ่งเอ้ยไม่ใช่เออปีสองพันห้าร้อยหนึ่งเออโดยประมาณเนาะนะครับตามข้อมูลนะครับก็ อ่ามีสร้างอยู่เท่าไหร่เนื้ออะไรบ้างอะกระไหลเงินกระไหลทองเออทองแดงนั่นแหละแต่เป็นกระไหลเออทองแดงกระไหลทองทองแดงกระไหลเงินทองแดงกระไหลอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับราคาก็หลายหมื่นนะครับราคาก็ เป็นหมื่นนะนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าแพงอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ อ่า อ่าเป็นเหรียญที่เขาเรียกได้รับความนิยมเออ อ่าเขาเรียกอะไร แต่ก็ แพงแต่ก็ไม่ได้แพงเท่ากับอ่า เขาเรียกนะพระผงเออพระผงวัดปากน้ำอ่ะเล็กๆอ่ะนั่นจะแพงเป็นแสนราคาก็เป็นหมื่นหลายหมื่นหลายหลายแสนด้วยซ้ำ นะครับเอ้าแต่เหรียญก็มีคนนิยมเหมือนกันนะครับเมื่อมีค่านิยมนะครับของเก๊ก็ต้อง มีออกมาเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเหรียญนี้ นะฮะเหรียญนี้ก็ นะฮะการมองดูฟอร์มครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเอานะครับนี่ นะฮะดูครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเออบางคนก็เห็นแล้วก็แป๊บแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยว่าอันนี้คือไม่แท้นะครับเออแต่คนที่ไม่ได้ ศึกษานะครับไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ วัตถุมงคลประเภทนี้ก็อาจจะสงสัยหน่อยเพราะว่า ในการ ถอดถอดพิมพ์นะฮะในการถอดพิมพ์นะฮะก็ค่อนข้างที่จะทำได้ อ่าเหมือน <laughs> ทำได้ดีเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าต้องเหมือนมากนะครับก็มีข้อตำหนิอ่าข้อที่มันไม่เหมือนอยู่เยอะเหมือนกันอันนี้เป็นเหรียญไม่แท้นะครับ เอออันนี้เป็นเหรียญไม่แท้นะครับเอาเหรียญไม่แท้ลงมาให้ดูเพราะว่าเหรียญแท้เนี่ยนะฮะ อ่าใน ช่องใหญ่ๆเซียนใหญ่ๆเขาก็ทำแล้วนะครับผมก็ ทำกลับกัน <laughs> เอาเหรียญไม่แท้มาลงเออเผื่อคนเขาบอกว่าเออดูแต่เหรียญแท้แล้วเหรียญไม่แท้เป็นอย่างไรเหรียญไม่แท้ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับถามว่าไม่แท้ไม่แท้ยังไง ใช่ไหมฮะ ถามว่าไม่แท้ไม่แท้อย่างไรนะครับ ไม่แท้ก็คือว่านะครับที่เรียกถ้าเราลงกล้องเนี่ยนะฮะอ่ะ อันดับแรกอ่ะหน้าหลวงพ่อเนี่ยเพี้ยนก่อนเลย นะครับหน้าหลวงพ่อถ้าเป็นองค์จริงเนี่ยจะมีความคมกว่านี้นะจะคมชัดลึกมีเส้นมีสายกว่านี้นะครับอันนี้คือการถอดพิมพ์ถอดบล็อกมานะครับถอดพิมพ์มาเนี่ยตื้นนะครับแล้วก็หน้าหลวงพ่อก็เพี้ยนด้วยเพราะอะไร นะครับอันดับแรกเลยนะครับไม่มีไฝที่จริงหน้าหลวงพ่อจะมีไฝจุดกลมๆอยู่ตรงเนี้ยจะมีไฝกลมๆอันนี้ไม่มีเลยเออสงสัยเขารีบทำออกมาขายมั้ง <laughs> รีบทำมั้งก็เลยไม่ได้ลืมใส่ไฝให้หลวงพ่อนะฮะหลวงพ่อก็เลยไม่ได้มีไฝมานะฮะอ่ะนะครับก็เป็นจุดแรกที่สังเกตได้เลยคือตรงแก้มไม่มีไฝนะครับอ่ะเวลาเราลงกล้องปุ๊บเห็นไหมเขาบอกตาหลวงพ่อก็จะลึกๆหน่อยเห็นไหมฮะแต่ว่าอันนี้ก็ทำได้ลึกเหมือนกันก็หลอกตาเราได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าส่องดูหน้าใกล้ๆแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเอ่อส่องใกล้ๆปุ๊บหน้าหลวงพ่อก็จะเพี้ยนทันทีนะฮะเพี้ยนทันทีนะฮะแล้วก็ก็เรียกนะเส้นผมเส้นเกศาเนี่ยฮะก็ไม่ชัดเลยเห็นไหมฮะเป็นเป็นเป็นเส้นเกศาอยู่แต่ว่าไม่มีไม่มีเส้นผมไม่มีเขาเรียกนะไม่มีลายเส้นอะนะฮะเนี่ยฮะก็เนี่ยฮะถอดพิมพ์มาไม่ติดนะฮะส่วนตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือทำออกมาก็มีความเขาเรียกนะเป็นแท่งเป็นแท่งอยู่นะครับแต่ว่ายังขาดเบสิกก็คือว่าพวกอ่าติ่งพวกติ่งพวกเส้นที่มันเป็นรอยต่อของตัวอักษรอ่ะพวกนี้มันไม่มีนะฮะแล้วก็ความคมความเขาเรียกคือของจริงมันจะลึกกว่านี้นะฮะของจริงของแท้มันจะเป็นแท่งเป็นอะไรเป็นสันมากกว่านี้นะครับนี่จุดไข่ปลาแล้วก็เหรียญเขาบอกมันจะตั้งเป็นนี้เลยอันนี้มันไม่ตั้งมันเป็นป้านๆออกมันถอดถอดพิมพ์มาแล้วมันตื้นขอบเหรียญก็เลยเป็นป้านๆหน่อยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับนี่นะครับอย่างอื่นก็ใกล้เคียงแต่ว่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยเพี้ยนเลยตรงไฝตรงนี้ก็ไม่มีนะครับตรงหูก็เห็นไหมฮะหูก็เขาเรียกอะไรอ่าถอดมาไม่หมดนะครับเส้นเขาเรียกอะไรเส้นริ้วเส้นขนแมวอ่ะที่วิ่งตามอ่าเนี่ยวิ่งตามปวดมือนะครับวิ่งตามลายเขาเรียกลายจีวรไหมเออเนี่ยฟืบฟืบฟืบเนี่ยก็ไม่มีนะครับเห็นไหมฮะเรียบไปเลยเห็นไหมเนี่ยเรียบไปเลยนั่นไม่มีของแท้จะมีเส้นวิ่งนะฮะนี่เห็นไหมเรียบไปเลยเห็นไหมฮะนี่นะครับเรียบไปเลยปุ๊บนะเห็นไหมไม่มีไม่มีเส้นคอก็ทำได้มีเส้นคออยู่แต่ว่าไม่ได้คมเป็นแบบป้านๆเห็นไหมฮะเป็นแบบป้านๆไม่คมเออเส้นคอเนี่ยที่จริงเส้นคอจะคมนะนะครับของแท้เส้นคอจะคมแล้วก็จะมีเส้นวิ่งตามจีวรตรงเนี้ยวิ่งฟึดฟึดฟึดแล้วก็วิ่งวิ่งสายฝนฟึดฟึดฟึดอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่มีเห็นไหมฮะจะเรียบไปเลยเห็นไหมฮะนี่นะครับนะอ่านะครับนี่ก็ง่ายๆเลยนะครับก็เขาเรียกอะไรนะเป็นการเก๊แบบ อ่า <laughs> เก๊แบบห่างมากเลยเป็นการงานเก๊สนามที่เอาไว้หลอกตามือใหม่ได้เหมือนกันขอบตัดเขาทำเหมือนไหมเนี่ยเขาบอกขอบตัดเหรียญรุ่นเนี้ยจะเป็นแบบโบราณก็คือตัดทีเดียวแล้วขาดเลยนะครับตัดทีเดียวแล้วขาดเลยเห็นไหมดูสิ เออขอบตัดเขาก็ เกือบเหมือนเนาะ นี่จะเป็นตัดทีเดียวแล้วขาดเลย นะครับขอบตัดก็ถือว่าทำได้ใกล้เคียงนะ ขอบตัดอ่าเห็นไหมตัดทีเดียวแล้วขาดเลยอันนี้ไม่ไม่ขาดเลยนะ ตัดตัดแล้วมีการฉีกเออตัดมาครึ่งนึงแล้วก็มีการฉีกเออขอบตัดก็ไม่ใช่ละ ขอบตัดไม่ใช่นะฮะว่าของแท้ขอบตัดมันจะตัดทีเดียวแล้วขาดเลยเออมันเป็นขอบตัดโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้มันมีขอบตัดแล้วก็ ตัดครึ่งนึงแล้วก็ฉีกครึ่งนึง เห็นไหมรอยตัดแล้วก็รอยฉีกนะครับอันนี้ขอบตัดก็ ทำมาไม่เหมือนนะครับด้านหลังนะครับยันตรงหู ตรงหูก็เป็นเขาบอกหูเจาะมันจะเล็กแล้วก็ มีปิ้นนิดหน่อย นะครับอ่าอันนี้โอเคทำได้ใกล้เคียงอยู่หูนะครับแต่ว่าข้างหลัง ตรงตรงปิ้นตรงขอบเนี่ยไม่มีนะครับผมตัวยัน ก็ไม่มีจุด นะครับตรงในยันเนี่ยมันจะมีจุดเขาเรียกหลังจุดนี่แหละนะครับที่เรียกกันนะครับอ่า นะครับอันนี้ก็ตัวหนังสือก็ เรียกอะไร ตัวหนังสือก็เป็นแบบ ไม่ไม่มีความเขาเรียกนะ ไม่มีความอ่า เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเส้นเป็นแท่งเป็นสันอ่ะก็เป็นแบบว่า อ่าเป็นตัวหนังสือแบบย้วยไปย้วยมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยหนังสือย้วยไปย้วยมาอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าเป็นเบลอๆหน่อยพูดง่ายๆนะครับเป็นเบลอๆหน่อย นะครับนี่ นะครับก็ อ่าเป็นนะครับเหรียญที่ไม่แท้ทำเก๊ได้ห่างเอาใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่แท้นะครับอ่ะเหรียญไม่แท้เป็นอย่างไรนะเหรียญแท้เป็นอย่างไรก็ไปดูในช่องของ <laughs> บรรดาเซียนใหญ่เขาลงข้อมูลไว้แล้วนะครับอันนี้ก็ เอาเหรียญไม่แท้ลงมาให้ดูว่าเออแบบเนี้ยมันไม่แท้ใครมีแบบนี้ไปดูนะฮะผมเหรียญแบบที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญที่ อ่าไม่แท้นะครับแล้วก็ไม่มีราคานะครับตามสนามก็เหรียญละร้อยเหรียญละห้าสิบเหรียญละร้อยสองร้อยแล้วแต่ใครที่จะมีวาทะเด็ดในการจูงใจ ในการอ่าเรียกลูกค้ามาซื้อขายนั่นแหละเพราะว่า เป็นเหรียญเป็นเหรียญเป็นเหรียญยอดนิยมใช่ไหมฮะของวัดปากน้ำทีเนี้ยเวลาคนเขาก็อยากได้ของถูกใช่ไหมล่ะไปเจอบอกเอาเท่าไหร่แล้วครับลุงเท่าไหร่แล้วครับอ่าสามร้อยอะไรเงี้ยเราแบบเออรีบอยากได้คิดว่าเป็นของถูกไงเลยรีบซื้อนะฮะก็ ก็เขาก็จะประมาณอ่ารีบซื้อเห็นไหมฮะมันก็จะได้แบบอย่างนี้ออกมานะฮะดังนั้นการดูเหรียญก็ก็ต้องมี รายละเอียดในการดูนิดนึงสำหรับคนไม่รู้ก็อาจจะควักซื้อได้แป๊บเดียว <laughs> แต่คนที่รู้แล้วเขาก็จับแล้วเขาก็วางนั่นแหละนะครับเพราะว่า อ่าส่วนมากเหรียญก็เป็นอะไรที่ดูง่ายนะครับผมเออแต่ผมก็ไม่ค่อยศึกษาเหรียญนะ <laughs> เพราะว่าโอ้หลายคณาจารย์เยอะมากเลยนะครับมันผมก็ความจำไม่ค่อยดีด้วยนะครับก็เลย ไม่ค่อยศึกษาเท่าไหร่เจอก็สวยๆก็เก็บเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ ส่วนมากก็แบบถ้าเป็นเหรียญยอดยอดนิยมหลักๆเงี้ยมันไม่ค่อยเจอของแท้หรอกนะครับเพราะว่าเขาเก็บหมดคนเขารู้กันหมดอะนะฮะส่วนมากไม่ค่อยได้เจอหรอกครับผมนะครับเออผมก็เลยเน้นไปทางพระผงมากกว่าพระกรุมากกว่าเพราะว่าคนเขาก็ไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าพวกประเภทพระผงหรือพระกรุเนี่ยนะครับคือคือเขาเรียกอะไรนะปล่อยออกยากนะครับมีการเปลี่ยนมือนี่ยากนะครับเพราะว่าคนเขาก็ไม่ค่อยนิยมกันว่ามันดูยากไง แต่ว่าถ้าฝึกดูถ้าอะไรดูจริงๆมันก็แบบค่อนข้างที่จะพอที่จะแบบเก็บได้ พอที่จะแบบหาได้อะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นประเภทเหรียญอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เข้าแบบร้านที่มีร้านพระเครื่องที่เป็นชั้นนำแล้วก็มีอันนั้นจริงๆเนี่ยมันแทบจะหาของแท้ได้ยากเหมือนกันนะ <laughs> ขนาดว่าตามคอที่แขวนชาวบ้านแขวนไปขอดูก็แบบอืมก็ยังเจอแท้ยากนะแต่ว่าคนเขาแขวนแขวนด้วยความศรัทธาไงนะครับเออเก๊ก็ช่างแต่ก็แขวนไงเพราะว่าเพราะว่าศรัทธานะครับเพราะว่าขอแค่มีรูปเคารพ อ่าเขาเรียกนะพระที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วศรัทธาเคารพเขาก็จะแขวนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แขวนกันนะพระเก๊เนี่ยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่แนะนำให้แขวนพระเก๊นะหาพระแท้ราคาถูกๆมาแขวนยังดีกว่านะครับพระแบบถูกๆหลักสิบหลักร้อยเยอะแยะเลยที่ราคาไม่แพงนะครับเยอะแยะเลยดีกว่าเราจะไป หาพระแบบพระหลักก็จริงพระราคาแพงที่เป็นนั้นก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นพระเก๊มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรไปหาพระแท้ราคาถูกๆมาแขวนดีกว่า นะครับผมอันนี้ก็เป็น วัตถุมงคลนะครับที่เรียกได้รับความนิยมเนาะเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญถวายภัตตาหารนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำปีศูนย์หนึ่ง สองห้าศูนย์หนึ่งนะครับเพราะว่าท่านละสังขารปีสองห้าศูนย์สองท่านอยู่นะครับเป็น รุ่นแบบ อ่าท้ายๆ <laughs> เป็นรุ่นท้ายๆแล้วนะครับก็ นะครับเอาใครชื่นชอบนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ที่แน่ๆ เออเอาโอ้โหลมแรงมาก เอาเอาเอาพูดถึงพลังงานหลวงพ่อสดเนี่ยโอ้โหลมแรงเลย <laughs> นะใครก็ ไปดูนะครับของตัวเองนะครับเหมือนในคลิปไหมนะครับเหมือนเหรียญที่ผมกำลังโชว์อยู่ไหมถ้าเหมือนก็ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเอาหรือใครไม่มั่นใจก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะครับส่วนผมก็ลงให้ดูเพียงสั้นๆแค่นี้แค่สิบนาทีเนาะนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นเก๊ดูง่ายอยู่หรอกนะครับใครมีแบบนี้นะครับไม่แท้นะครับผมอ่ะ นะครับส่วนแท้ๆมันหายากไม่มีหรอกยกเว้นเราจะได้แบบใหม่ๆอย่างเงี้ย <laughs> เออได้มาใหม่ๆอย่างเงี้ยดูแท้เออนี่นี่ใหม่ๆอย่างเงี้ยมันดูแท้ดูง่ายอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ยนะครับอืมเหรียญที่ระลึกอะไรนะ พระสังฆราชใช่ไหมเนี่ย โอ้เอากดซ้ำ เหรียญที่ระลึกพระสังฆราช อ่าเขาเรียกอะไรองค์ที่ยี่สิบ นะฮะองค์ปัจจุบันนี่แหละนะครับอืมเหรียญเขาเรียกอะไรเหรียญอปปปเหรียญ เหรียญอป นะฮะนี่ นี่เหรียญแท้ดูง่ายเพราะว่าเป็นผ้าใหม่ไงเห็นไหมฮะ ผ้าใหม่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใน นี่แหละ นะครับปีหกสิบนะครับก็ จัดสร้างเป็นที่ระลึกกี่หมื่นเหรียญไม่ทราบนี่แหละนะฮะเป็นที่ระลึกของท่านก็มีตราแล้วก็มีนามย่อของท่านนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นยันแล้วก็เป็นพศที่บอก <laughs> ง่ายหน่อยเออนี่ไหมของ พระสังฆราชวัดลาดบพิตรเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมวัดลาดบพิตรสถิตมหาสีมารามเนี่ย นะครับว่าราชวรวิหารเออนี่เห็นไหมออป นี่ง่ายหน่อยแต่ก็ของใหม่ <laughs> ก็อย่างว่าเราก็ไม่ค่อยอยากแขวนใช่ไหมใครก็ไม่ค่อยอยากแขวนเออเพราะว่าแต่ว่าก็เป็นที่เก็บได้เก็บเป็นที่ระลึกนี่แหละนะครับ ง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คนเขาก็สะสมเขาอยากสะสมเป็นเป็นของเก่าของโบราณนะก็ต้องหายากหน่อย เพราะว่าของเก่าของโบราณเนี่ยเสกแล้วเสกเลยหมดแล้วหมดเลยไม่ได้มีเสกอีกนะครับผมคนก็เลยนิยม สะสมของเก่าของโบราณกันเอาก็ค่อยๆพยายามศึกษาไปค่อยๆ หาไปเดี๋ยวก็เจอนะครับ <laughs> ค่อยๆดูค่อยๆไปเดี๋ยวก็เจอเองนะครับผมผมก็พยายามที่จะ หาเหมือนกันแหละแต่หามาหลายปีแล้วไม่ค่อยเจอเหรียญพศลึกๆเนี่ยเจอแต่แบบรุ่นไม่นิยมไม่ทันเขานะครับอ้าว โอเคนะครับผมก็ สู้กันต่อไปนะครับผมนะครับเอาโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ